พุธที่ 5 สิงหาคม บ่าย 2:40 น.ทนายความส่วนตัวบ้านบางนาส่งมา ส่งวันจันทร์ถึงวันนี้นะครับ บ่าย 2:40 ขอบคุณครับ พี่ทนายความบ้านบางนานะครับ โอเค ส่งมาแล้ว แน่ มาแล้วครับ ตะดะแดนรีวิว รีวิว โอเค ส่งมาแล้วนะ พี่ทนายความบ้านบางนานะครับ ส่งมา ส่งมาจริง เราซื้อไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาตัด ตัด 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 ส่งจริงนะครับ นี่อย่างนี้เลย นี่ เราให้ดูกันสดๆเลย จืดจืดจืดวิต่อวิ เห็นไหม ฉีกออกมา อึ๊บ โอเค ได้ไหม เรียบร้อย ได้แบงค์20มาแล้ว อ่ะ เลข 5K 9 7 3 ตัว 90 สุดยอดครับ มาแล้วครับ 5K 9 7 3 ตัว 90 มาแล้ว สรุปแล้วหมวดข้างบนน่ะ มันจะมีหมวดที่เขาเรียกว่า หมวดทอทหารกับทอธงเท่านั้นเอง ต่างกันตรงทอทหารกับทอธง นอกนั้นทั้งเลขภาษาไทยตรงนี้กับเลขอาราบิก แล้วก็ภาษาอังกฤษตรงนี้ ธนบัตรด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันทุกอันเลยนะครับ จบเนาะ โอเค จบการรีวิว ถ่ายวิวก่อน โอ้ สวยงาม โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ดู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  เห็นไหม สุดยอด ได้แล้วนะครับ เลขหายาก เนี่ยเหมือนกันทั้งข้างหลัง ข้างหน้าทั้งหมดเลย ต่างกันตรงแค่ทอทหารกับทอธง นอกนั้นเหมือนกันหมด โอเค ขอบคุณครับ เย้ ดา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  ไปเจอกันใหม่นะครับ 24 25 3 นาที